ดวงของชาว ราศีสิงห์ ดวงโชคลาภใหญ่ทับเข้ากลางตัวในดวงชะตา ทำนายว่าชาวราศีสิงห์นะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับนะมีเกณฑ์อาจได้จับการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านนะครับนะอาจจะมากกว่านั้นก็เป็นได้นะครับดูแบบนี้นะครับหยิบจับทำชีพอะไรถือว่ามีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยนะครับการเงินนะครับเรียกว่าเป็นดวงที่ เรียกว่าการเงินเข้าง่ายรายได้ไม่ขาดมือนะครับโชคลาภทรัพย์ใหญ่นะครับดวงเด่นลาภเศรษฐีโชคใหญ่นะครับ สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตาโชคลาภการเงินให้กับชาวราศีสิงห์ ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคม 2567 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาว ราศีสิงห์นะครับ วันนี้อาจารย์เปิดไพ่มานะครับ ไพ่ เด่นในเรื่องของการเงินนะครับทับกลางตัวเลยนะครับนะฮะถือว่าเป็นดวงที่ อาจจะมีโชคลาภทรัพย์ใหญ่เลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้นะครับ ไพ่ทับกลางตัวนะครับก็คือไพ่ The Sun นะครับวันนี้เราดูกันไพ่นะครับนะ วันนี้นะครับเราดูไพ่ในเรื่องของ การเงินโชคลาภ นะครับถ้าไพ่เดอะซันขึ้นกลางตัวนะครับก็หมายความว่า เรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินที่เป็นการงานธุรกิจหรือว่าโชคลาภ ที่ชาวราศีสิงห์นะครับคิดเอาไว้นะครับอยากจะได้ท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะประสบความสำเร็จสมหวังเรื่องของการเงินนั้นๆที่คิดเอาไว้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นการเงินก้อนเล็กก้อนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะครับเพราะว่าไพ่เดอะซันนะครับหมายถึง ความประสบความสำเร็จนะครับนะไพ่ที่สมหวังเป็นอย่างมากไพ่การมีชื่อเสียงนะครับนะวันนี้นะครับนอกเหนือจากไพ่เดอะซันที่ขึ้นกลางตัวแล้วนะครับไพ่ที่เป็นตำแหน่งใกล้เคียงกันที่มีผลในเรื่องของการเงินโชคลาภนะครับก็คือไพ่ Ace of Pentacles หรือว่าไพ่เบอร์หนึ่งรูปเหรียญ ไพ่เบอร์หนึ่งรูปเหรียญนะครับหมายถึงลาภลอยลาภใหญ่การเงินเข้าไม่ขาดนะครับนะโชคลาภลอยมีเกณฑ์ได้โชคลาภใหญ่แบบฟลุกๆนะครับนะฮะมีเกณฑ์ได้ทรัพย์ใหญ่เพราะอะไรเพราะว่าอยู่ในตำแหน่งใกล้เคียงกับ The Sun ก็หมายความว่าชาวราศีสิงห์นะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภทรัพย์ใหญ่ แบบปัจจุบันทันด่วนนะครับมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เป็นเศรษฐีเงินล้านอาจได้เป็นเศรษฐีหลักสิบล้านแบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็เป็นได้นะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้นะครับไพ่เบอร์หนึ่งรูปเหรียญให้ คุณทางด้านการเงินที่ได้ลาภทรัพย์ใหญ่นะครับเงินก้อนใหญ่นะครับนะอาจได้เป็นเงินที่แบบฟลุกๆนะครับทำกิจการการค้าใดๆเนี่ยเหมือนแบบมันเหมือนกับว่าอาจจะได้เงินง่ายๆเลยก็เป็นได้นะครับแบบนี้ทรัพย์ไม่ขาดการเงินเข้าไม่ขาดนะครับนะตามความหมายของไพ่นะครับการเงินเข้าไม่ขาดแน่ๆ ท่านอาจจะได้ของขวัญของฝาก จากคนรักที่เป็นของมีค่าเช่นทองหรือของมีค่าต่างๆนะครับนะอาจได้ของขวัญของฝากจากเพื่อนสนิทหรือว่าญาติพี่น้องนะครับนะที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับของมีค่าต่างๆนะแล้วก็มีดวงที่ถ้าชาวราศีสิงห์นะครับ นะฮะ เคยให้เงินใครยืมไปนะครับโดยเฉพาะเพื่อนสนิทหรือญาติพี่น้องท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เงินคืนนะครับวันนี้ ไพ่เหรียญเบอร์หนึ่งนะครับหมายถึงเครื่องประดับด้วยนะครับแสดงว่า ถ้าชาวราศีสิงห์ท่านใดนะครับมีธุรกิจที่เกี่ยวกับเครื่องประดับนะครับนะขายเครื่องประดับขายนาฬิกาขายแก้วแหวนเงินทองต่างๆนะครับมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนะครับเป็นอย่างสูงนะ แต่ว่าถ้าไพ่ใบนี้เกิดขึ้นนะครับไพ่เดอะซันเกิดขึ้นนะครับนะ เรียกว่าดวงโชคลาภทับกลางตัวนะครับหยิบจับทำอาชีพอะไรนะครับมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้เงินง่ายได้เงินเยอะนะครับนะก็ดูนะครับนะไพ่เดอะซันนี่ก็หมายถึงความมีชื่อเสียงด้วยนะครับใครที่ ทำงานที่ออกสื่อโซเชียลออกสื่ออะไรต่างๆนะครับนะท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังการเงินดีนะครับนะจะมีโชคลาภเข้าไม่ขาดเลยนะครับนะ ใครที่ทำงานธุรกิจการค้าต่างๆนะครับก็ถือว่าท่านจะมีแบบว่ามีลูกค้าแบบบอกกันปากต่อปากค้าขายดีนะครับนะการเงินเข้าดีทำอาชีพอะไรเนี่ยก็ถือว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับมีชื่อเสียงนะครับนะมีคนพูดปากต่อปากนะครับการเงินท่านจะดีนะครับ เรื่องโชคลาภนะครับไพ่เบอร์หนึ่งรูปเหรียญขึ้นนะครับก็หมายถึงเรื่องการเงินที่เป็นหลักล้านหลักสิบล้านเลยนะแบบนี้นะครับนะ ไพ่ใบต่อไปนะครับก็จะเป็นไพ่ King of Cup นะครับไพ่พระราชาถือถ้วย ไพ่พระราชาถือถ้วยนะครับหมายถึงคนที่ทำงานด้านศาสนาทำงานด้านศิลปะงานที่เป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำนะครับนะฮะ ถ้าใครทำอาชีพอย่างนี้ครับถือว่ามีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงนะครับการเงินเข้าดีมีโชคลาภงานด้านศิลปะนะครับการด้านร้องเพลงนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของการเล่นดนตรีนะครับนะ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จการเงินเข้าดีนะครับ เรามาดูไพ่ใบต่อไปนะครับก็คือไพ่8เหรียญนะครับไพ่8เหรียญหมายถึงยิ่งทำยิ่งได้ หมายถึงงานที่เกี่ยวกับงานช่างนะครับ หมายถึงงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการเล่นหุ้นนะครับหรือว่ากองทุนต่างๆหรือว่าการที่ ไปร่วมหุ้นลงทุนกับใครนะครับนะท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เงินปันผลมานะครับนะใครที่ทำงานที่เป็นฟรีแลนซ์นะครับนะ เรียกว่าถ้าทำงานเป็นแบบว่ายิ่งได้มากยิ่งทำมากยิ่งได้มากเนี่ยงานฟรีแลนซ์แบบนี้ถือว่าการเงินจะเข้าดีนะครับถือว่าการเงินจะเข้าไม่ขาดเลยนะครับนะฮะ งานที่เกี่ยวกับงานช่างทุกประเภทนะครับนะถือว่ามีเกณฑ์ประสบความสำเร็จการเงินเข้าดีนะครับ แต่งานเนี่ยนะครับถ้าท่านใช้ความสามารถพิเศษนะครับเป็นอาชีพอันนี้ถือว่าการเงินจะดีมากๆเลยนะครับเรียกว่าจะมีงานทำแบบว่า อาจจะแบบ ทำไม่ทันเลยก็เป็นได้นะครับ ท่านต้อง บริหารเรื่องเวลาให้ดีนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีผลที่ไม่ดี ในการทำงานประเภทแบบ ผิดนัดได้นะครับก็ต้องวางแผนนะครับนะแต่ถ้ารวมนี้ขึ้นนะครับเรียกว่าการเงินนี่เข้าไม่ขาดยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งทำเยอะยิ่งได้เยอะนะครับงานได้คอมมิชชั่นนี่ถือว่าดีงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการขายถือว่าดีนะครับมีการเงินเข้าง่ายรายได้เข้าดีนะครับโชคลาภทรัพย์ใหญ่นะครับงานที่ได้เงินก้อนใหญ่นะครับและการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะครับดูแบบนี้นะครับ เด่นมาก ดีไม่ดีนะครับชาวราศีสิงห์ท่านอาจจะได้รางวัลที่1เลยก็เป็นได้นะครับนะสุดยอดดวงชะตาเรื่องของการเงินโชคลาภนะครับชาวราศีสิงห์นะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปเรื่องการเงินนะครับจะเป็นไพ่ Page of Pentacle ถ้าไพ่ใบนี้นะครับขึ้นในดวงชะตาหมายถึงชาวราศีสิงห์นะครับท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภทรัพย์จากบริวารนะครับนะการเงินก็จะเข้าดีจากบริวารนะครับนะ ใครที่มีลูกน้องนะครับทำนายว่าท่านจะได้ลูกน้องดีทำงานเก่งมาร่วมงานด้วยนะครับทำให้การเงินของท่านเนี่ยดีขึ้นนะครับนะ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่9ถ้วย หมายถึง ความพึงพอใจเป็นที่สุดนะครับนะฮะ ถ้า ชาวราศีกันนะครับนะฮะ มุ่งเน้นเรื่องการเงินก็แสดงว่า ท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้เงินก้อนใหญ่ เป็นที่น่าพอใจนะครับนะ เรียกว่าถ้าดวงนี้นะครับเรียกว่าการเงินที่ได้แล้วได้อีกใครที่มีโชคลาภมาก่อนนั้นนะครับก็ทำนายว่าท่านก็จะได้อีกหรือท่านใดนะครับที่ มีลูกค้าเก่าๆนะครับจะไปพูดคุยก็ทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับ ดวงการเงินของชาวราศีสิงห์นะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับนะมีทั้งไพ่ เบอร์หนึ่งรูปเหรียญนะครับไพ่ลาภลอยโชคลาภทรัพย์ใหญ่นะครับไพ่เดอะซันนะครับไพ่การมีชื่อเสียงถือว่าเป็นดวงที่สุดยอดมากๆเลยนะครับชาวราศีสิงห์นะฮะ งานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันพลังงานนะครับนะฮะ งานด้านโรงพยาบาลต่างๆมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จการเงินเข้าดีนะครับ งานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของ สตันแมนอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าการเงินก็จะดีด้วยนะครับ มาดูที่ข้อเสียเรื่องการเงินนะครับชาวราศีสิงห์ท่านต้องระวังเรื่องของ การเสียเงินโดยใช้เหตุไปกับญาติพี่น้องนะครับต้องระวังเรื่องของการลงทุนต่างๆไว้นิดนึงนะครับระวังถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับนะทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของร่วมหุ้นลงทุนกับญาติพี่น้องอาจจะไม่ค่อยดีนะครับนะลงทุนกับเพื่อนอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ระวัง มันจะไม่เป็นอย่างที่เขามาชวนนะครับนะหรือว่าถ้าสมมุติว่าเขาพูดเรื่องของการเงินนะครับนะที่ว่ามันดูดีนะครับผลประโยชน์อะไรพวกนี้ ไปทำจริงอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็เป็นได้นะครับนะฮะ ท่านให้ระวังเรื่องของ การมีปัญหาเรื่องของระบบน้ำเสียนะครับการมีกลิ่นเหม็นภายในบ้านนะครับนะฮะ ต้องระวังด้วยนะครับนะหรือว่าเครื่องทำความเย็นเสียนะครับแอร์เสียได้นะครับแบบนี้นะ ฮะ อาจจะมีเรื่องเสียตังในการซ่อมแซมเรื่องเกี่ยวกับความเย็นนะครับ ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็น The Death ระวังถูกหลอกถูกโกงนะครับนะทำงานเยอะการเงินเยอะจริงนะครับแต่ถ้าถูกหลอกถูกโกงก็ไม่ดีนะครับนะฮะระวังไว้ด้วยนะครับนะ มีไพ่ The Death ขึ้นนะครับระวังนั่นแหละ การถูกหลอกร่วมหุ้นลงทุนแล้วไม่ได้ตังตามที่เขาบอกเอาไว้นะครับนะ ข้อเสียใบต่อไปนะครับคือไพ่3ดาบ ทำนายว่าชาวราศีสิงห์นะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะลำบากใจเรื่องการเงินที่จะต้องให้ใครยืมแบบปฏิเสธไม่ออกนะครับอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่อาจจะมีญาติพี่น้องนะครับมาหยิบยืมนะครับเข้าทางผู้ใหญ่และก็ทำให้ท่านเนี่ยลำบากใจนะครับเรื่องของการเงินนะครับ อาจจะมีปากเสียงกับผู้ใหญ่ภายในบ้านนะครับหรือว่าผู้ใหญ่ที่ทำงานนะครับเรื่องการเงินได้ นะครับวันนี้นะฮะ แต่ที่แน่เลยนะครับระวังถูกหลอกถูกโกงนะครับระวังเรื่องของได้สินค้าไม่ตรงปกถ้าท่านสั่งซื้อจากในเน็ตอะไรต่างๆนะครับนะฮะ ท่านจะมีฝันแปลกๆนะครับฝันนี้นะครับให้ผล ร้ายและผลดีในเวลาเดียวกันนะครับผลร้ายคือนะครับนะ ก็คือจะมาเตือนเรื่องของการเงินที่ถูกหลอกถูกโกงนะครับด้านดีคือความฝันท่านจะให้โชคนะครับ แต่การเงินของชาวราศีสิงห์นะครับถือว่าเป็นดวงที่การเงินเนี่ยเปิดนะเพราะว่าเดอะซันขึ้นจะมีชื่อเสียงโด่งดังไกลไปทุกๆสารทิศนะครับนี่คำทำนายของไพ่นะครับนะไพ่สมหวังเรื่องการเงินมากๆเลยนะครับแบบนี้ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีสิงห์ ดวงโชคลาภใหญ่ทับเข้ากลางตัวในดวงชะตา ทำนายว่าชาวราศีสิงห์นะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับนะมีเกณฑ์อาจได้จับการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านนะครับนะอาจจะมากกว่านั้นก็เป็นได้นะครับนะงานที่ต้องไปพูดคุยเจรจากับลูกค้านะครับมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จสูงนะครับมีทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับมา ใช้บริการกับท่านนะครับการเงินท่านก็จะดีนะครับนะดูแบบนี้นะครับหยิบจับทำชีพอะไรถือว่ามีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆเลยนะครับ นะการเงินเนี่ยนะครับเรียกว่าเป็นมีเสน่ห์การเงินนะครับเรียกว่าเป็นดวงที่ เรียกว่าการเงินเข้าง่ายรายได้ไม่ขาดมือนะครับโชคลาภทรัพย์ใหญ่นะครับดวงเด่นลาภเศรษฐีโชคใหญ่นะครับนะแบบนี้ การงานที่เกี่ยวกับเรื่องของสังฆภัณฑ์ศาสนาที่ปรึกษานะครับงานด้านศิลปะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จการเงินดีงานด้านดนตรีนะครับประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับนะไพ่9ถ้วยนะครับหมายถึงการที่ได้โชคลาภแล้วก็ได้โชคลาภอีกนะครับไพ่การเงินเนี่ยอยู่ใกล้กับไพ่9ถ้วยนะครับทำนายว่า ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภทรัพย์ใหญ่ตามที่ท่านหวังเอาไว้นะครับนะการเงินนะครับเป็นไพ่8เหรียญนะครับอันนี้เรียกว่าการเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของคอมมิชชั่นยิ่งทำยิ่งได้นะครับนะยิ่งทำมากยิ่งได้มากงานด้านช่างทุกประเภทนะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับ เรียกได้ว่าดวงโชคลาภการเงินของชาว ราศีสิงห์นะครับเป็นโชคลาภใหญ่ มีโชคใหญ่เข้าในดวงชะตาถือว่าเด่นเรื่องของโชคลาภทรัพย์ใหญ่เป็นอย่างมากนะครับการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านนะครับมีเกณฑ์ที่ท่านจะประสบความสำเร็จนะครับนะฮะ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะ ไปไหว้ขอพรนะครับเพื่อเสริมดวงชะตา แนะนำให้ชาวราศีสิงห์นะครับไหว้ขอพรกับพระพิฆเนศ ไหว้ขอพรกับ พระศิวะนะครับ มีโอกาสนะครับแนะนำให้ชาวราศีสิงห์นะครับทำบุญด้วยการไถ่ชีวิตสัตว์นะครับปล่อยนกปล่อยปลานะครับไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับนะ ก็จะราบรื่นขึ้นนะครับเรื่องของการเงินโชคลาภนะ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์ กดแชร์ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ขอท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ๆทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ